หลังจากที่มีแสงสว่างเจิดจ้าทั่วทุกมุมเมืองดนิปรอเปตรอฟสกี้ประเทศยูเครน จากนั้นกระแสไฟฟ้าก็ดับ ฝรั่งเศสส่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษจับเรือเงาบรรทุกน้ำมันของรัสเซียหลังจากแปรสภาพไปเป็นฐานปล่อยโดรน สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 1 ตุลาคม 2025 แหล่งข่าวของยูเครนได้รายงานว่าในวันนี้ครับ 1 ตุลาคม 2025 เวลาประมาณ 1 ทุ่มกว่าๆ ก็มีปรากฏการณ์ที่ทำให้หลายคนก็มีความสงสัยว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น นั่นก็คือเหตุการณ์ที่มีแสงสว่างวูบวาบเกิดขึ้นเหนือท้องฟ้าสามารถมองเห็นได้ทั่วทุกมุมเมืองในดนิปรอเปตรอฟสกี้ประเทศยูเครนครับ ตามการรายงานจากแหล่งข่าวในท้องถิ่นของยูเครนได้รายงานว่าหลังจากที่มีแสงสว่างวูบวาบเกิดขึ้นสักครู่หนึ่งหลังจากนั้นก็มีรายงานว่ากระแสไฟฟ้าก็ดับทั้งเมือง
Положили слишком много майонеза.
นี่เป็น จังหวะที่เกิดเหตุการณ์ แสงสว่างวูบวาบ
Бывало, работник положит немного, посмотрит на меня вопросительно.
เหนือดนิป รอ ในระหว่างที่ชาวบ้านขับรถเข้าไปใน
Я киваю, что еще.
เมือง
И так раза
ปรากฏว่าเมื่อแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วกระแสไฟฟ้าก็ดับ ยังไม่มีการรายงานแน่ชัดครับว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นมันเกิดขึ้นจากสาเหตุใด แต่ว่าเมื่อดูจากแสงสว่างที่เกิดขึ้นก็มีความเป็นไปได้ครับที่หม้อแปลงไฟฟ้าหรือว่าสถานีไฟฟ้า ภายในพื้นที่ดนิปรอจะได้รับความเสียหายจากการที่มันระเบิด จึงทำให้กระแสไฟฟ้าดับทั้งเมืองครับ ในช่วงเช้าของวันนี้ 1 ตุลาคม 2025 กองทัพรัสเซียได้ทำการโจมตีสถานีไฟฟ้าของยูเครนในพื้นที่เชนิฮิฟ และมีรายงานด้วยว่ากองทัพรัสเซียโจมตีสถานีไฟฟ้าของยูเครนในภูมิภาคเคียฟด้วย จึงส่งผลให้ประชาชนจำนวนมากไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้ เพราะว่าหลังจากที่กองทัพรัสเซียโจมตีสถานีไฟฟ้าในเชนิฮิฟแล้ว ก็ทำให้กระแสไฟฟ้าขัดข้องไฟดับครับ ในวันนี้ 1 ตุลาคม 2025 แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่าหน่วยปฏิบัติการพิเศษของฝรั่งเศสได้เข้าทำการจับกุมเรือเงาของรัสเซียครับ ตามการรายงานก็ได้บอกว่าการที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษของฝรั่งเศสได้ปฏิบัติการเข้าควบคุมและจับเรือของรัสเซียในครั้งนี้ เนื่องจากว่าในช่วงระหว่างวันที่ 22 ถึง 25 กันยายน 2025 ที่ผ่านมานั้น มีการพบเห็นโดรนในพื้นที่สนามบินโคเปนเฮเกน และมีการตรวจพบได้ว่าโดรนเหล่านี้ถูกปล่อยออกมาจากเรือเงาของรัสเซีย เรือเงาก็คือเรือบรรทุกพลังงานจากรัสเซีย ถูกเรียกว่าเรือเงาครับ ในพื้นที่ทะเลบอลติกและในพื้นที่ทะเลเหนือนั้น ก็จะมีขบวนเรือเงาของรัสเซียแล่นเข้าแล่นออกในการขนส่งสินค้าจากรัสเซียไปยังประเทศปลายทาง แต่ว่าก็มีเรือบางลำที่ได้เปลี่ยนจากดาดฟ้าหลังคาเรือ กลายเป็นรันเวย์สำหรับโดรน ซึ่งในช่วงระหว่างวันที่ 22 ถึง 25 กันยายน 2025 ที่ผ่านมา ก็มีการค้นพบโดรนบินเข้าไปในเขตสนามบินโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กครับ เมื่อสามารถรับรู้ได้แล้วว่าโดรนถูกปล่อยออกจากตรงไหนจากจุดไหน ฝรั่งเศสจึงได้ส่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษเข้าไปทำการจับกุมเรือดังกล่าวเอาไว้ครับ สวัสดีครับ